สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้นะครับน้องแบงค์มีบอนสีสวยๆนะครับ มาแบ่งปันท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะ เดี๋ยวน้องแบงค์บอกเบอร์ใหม่อีกทีนึงนะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ครับ ใครสนใจสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 0634366825 นะครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ครับ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ เก็บเงินปลายทางด้วย ค่าจัดส่งนะครับ 49 บาทเหมาๆใครซื้อครบ 500 จัดส่งฟรีนะครับ มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลยนะครับ มาเริ่มที่ต้นแรกกันเลย กระถาง6นะท่านผู้ชมโหสวยมาก นี่ครับ ใบเท่ามือน้องแบงค์เลยนะครับ ต้นนี้นะ ชื่อว่าพรสวงนะครับ ความสูงก็โอ้โหสูงมากครับ ถ้าเทียบกับขวดน้ำนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับ อันนี้วัดจากกระถางขึ้นมาเนาะเนี่ยครับ ต้นนี้พรสวงนะครับ สวยมากๆท่านผู้ชม ลักษณะของพรสวงนะครับ จะเป็นใบสีแดงนะครับ มีแข้งนะ ต้นนี้นะครับ เอาไปอยู่ที่ 98 บาทครับ วันนี้ไปช้าๆครับ ต้นต่อมาอยู่ในกระถาง4มนต์สวรรค์ครับ กับชายชนไม่ป้าย ต้นนี้ขออยู่ที่ 49 บาท ต้นต่อมากระถาง5อสงไขยนี่ครับอสงไขยอยู่ที่ 49 บาทครับ กระถาง5สวยๆเลยท่านผู้ชม หลอดใหม่กำลังออกมา ป้ายทุกใบป้ายสวยมากครับ เอาไปเลี้ยงแดดนี่คือน่าจะกัดแดงมากนะครับ 49 บาทนะ ต้นต่อมาครับนายทองเหม็น นายทองเหม็นนะครับ ต้นนี้อยู่ที่ 79 บาทครับ อยู่ในกระถาง5เลย กัดสีสวยมากๆท่านผู้ชม เป็นบอนเก่าเนาะ บอนเก่าโบราณนะครับ ต้นต่อมาครับ มีใครชอบเลี้ยงเสน่ห์จันทร์ไหมเอ่ย เสน่ห์จันทร์นะครับ 59 บาท 2 ต้นคู่เลย เอารากทะลุกระถางแล้วนะครับ เอาไปเปลี่ยนใส่กระถาง6เป็นฟอร์มพุ่มสวยเลยนะครับ 59 บาทครับ อันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์นาคนะครับ ต้นนี้เนาะต้นต่อมาครับโหบางพี เอาไปเปลี่ยนกระถาง5ได้เลยครับ สวยมากๆเลยต้นใหญ่ ต้นนี้เอาไป 49 บาทละกันครับต้นต่อมานะ ต้นนี้เป็นชายชนครับ หลอดใบใหม่นะ ป้ายแดงนะครับ ชายชนต้นนี้โอ้โหไซส์ใหญ่สวยๆเลยนะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่ 80 บาทครับ ต้นต่อมานะครับ หลวงราชเสน่หาครับ สวยมากๆท่านผู้ชมดู เดี๋ยวน้องแบงค์เบาแสงให้ นี่ครับ หลวงราชเสน่หา ตัวนี้ขออยู่ที่59ครับ โอ้เทพนาคาโอ้คุ้มมากๆต้นนี้39 บาทนะ ริมขอบฟ้าท่านผู้ชมริมขอบฟ้าเนี่ยครับไซส์ใหญ่ ริมขอบฟ้านะครับต้นนี้เดี๋ยวน้องแบงค์ดูก่อนนะเท่าไหร่นะ ริมขอบฟ้าต้นนี้เอาไปราคา49 บาทครับ ต้นต่อมาเทพนาคาบวก พายจันทร์ครับ59 บาท สองต้นคู่ท่านผู้ชมคุ้มมากๆเลยนะสองต้นคู่นะครับ ตกต้นละ20หน่อยๆนะครับนี่สวยมากท่านผู้ชม มาเริ่มที่ถาดต่อมานะ พญามุจลินนะครับเริ่มกัดสีแล้วต้นนี้สวยมากๆครับต้นนี้ขออยู่ที่69 บาทครับอยู่ในกระถาง6นะ พญามุจลิน กัดชมพูสวยมากๆครับ69 บาทท่านผู้ชมแปลว่าพญานาคนะครับตัวนี้เนาะพญามุจลิน69 บาท ต้นต่อมาครับ ต้นนี้เอาไป69 บาทครับจตุรเทพโอ้โหชื่อนามไพเราะมากๆครับจตุรเทพเทพบนสวงสวรรค์นะครับ เป็นไม้ บอนสีครับถือว่าเป็นไม้มงคลเลยนะท่านผู้ชมสวยมากๆโอ้ ต้นนี้ไซส์ใหญ่แล้วนะครับ สวยมากๆเทพดารานะครับต้นนี้ขออยู่ที่90เอาไป89 บาทครับ ท่านผู้ชมบอนเป็นบอนนอกตู้ทั้งหมดนะท่านผู้ชม ค่อนข้างที่จะแบบ สวยเลยนะท่านผู้ชม แต่ถ้าน้องอาจจะเหนื่อยจากการเดินทางนะพอไปถึงเนี่ยให้แกะนะครับแกะในช่วงเย็นพอแกะช่วงเย็นเสร็จแล้วนะครับก็ใช้น้ำหล่อถาดเหมือนน้องแบงค์ไว้นะครับ 1-2 วันนะท่านผู้ชม บอนเนี่ยก็จะตั้งขึ้นสวยเหมือนเดิมนะแนะนำนะครับให้ไปไว้ในร่มก่อนนะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งโดนฝนนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนเนาะ ตัวนี้นะครับเป็นชื่อมงคลมากๆเลยนะครับหลอดใหม่กำลังออกมาแล้วมหาเศรษฐีท่านผู้ชม มหาเศรษฐีใครเอาไปเนาะ สวยๆเลยน้องแบงค์ขออยู่ที่79 บาทครับมหาเศรษฐีกระถาง5นะท่านผู้ชมกัดสีสวยบอนป้ายครับ ต้นต่อมา พันท้ายนรสิงห์นะครับ พันท้ายนรสิงห์ต้นนี้ขออยู่ที่69 บาทครับ สาวนครชัยศรีแผงท่านผู้ชม59ครับ มาที่ถาดต่อมาท่านผู้ชม กระถาง5นะโอ้โห2ต้น ท่านผู้ชม2ต้น นางรากสดโอเค2ต้นคุ้มมากๆเลยต้นนี้เอาไป59 บาทครับ2ต้นเนาะ เอาแม่ขอให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็รีบโทรมาได้นะครับถ้าหมดแล้วอาจจะได้ต้นนอกคลิปนะครับต้นนี้ กระถาง5เหมือนกันนะครับ นารีบุรพาครับ59 บาท กระถาง5ครับท่านผู้ชมแสงสุวรรณสวยมากๆเลยต้นนี้ขอโอ้โหนี่ครับ สวยมากๆท่านผู้ชมแสงสุวรรณ ต้นนี้ขออยู่ที่59 บาทครับ รอบปีบวก ต้นนี้ขออนุญาตเนาะรอบปีนะครับบวกนางกิรินี2ต้นคู่เลยเอาไป39 บาทนะครับ ทิพวารีท่านผู้ชมโหสวยมากต้นนี้ขอ อยู่ที่49ครับกระถาง5นะ ต้นนี้ก็กวนอูนะครับกวนอู สวยมากๆท่านผู้ชม ใบเนี่ยเห็นท่านผู้ชมเห็นใบขาวๆนี่จะเป็นยาเนาะครับ ยา ท่านผู้ชมเอาไปแล้วไม่ต้องไปฉีดยานะครับเพราะว่าน้องแบงค์ฉีดไปให้แล้วเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวน้องก็จะหลุดเองนะครับพวกขาวๆเนี่ยหลุดออกไปนะครับกวนอูนะครับกวนอูอยู่ที่59 บาทครับ เมืองใหม่เมืองใหม่39ครับ มนต์สวรรค์ ต้นนี้นะครับมนต์สวรรค์จุดๆสวยมากๆท่านผู้ชมมนต์สวรรค์แล้วก็พระโมคคัลลานะครับ59 บาทนะครับ2ต้นคู่เลย ต้นนี้เจ้ากรุงอังวะนะครับ49 บาทครับ สวยมากๆมาที่ถาดต่อมานะครับ ต้นนี้สวยมากๆท่านผู้ชม มันจะเป็นแบบจุดเหมือนเลือดอะครับเลือดเนาะ กับดาราพันธุ์ท่านผู้ชมนี่ครับ นี่สวยมากๆจะเป็นจุดเหมือนเลือดนะครับ เป็นบอล มีแข้งด้วยนะครับต้นนี้49 บาทนะครับ ไกรทองยังไม่กัดสีต้นนี้เอาไป49 บาทเป็นบอลเก่านะไกรทอง พริกกับเกลือ39ครับ ต้นนี้สวยมากๆเทพอักษราใบมีตำหนินิดนึงนะครับ ต้นนี้ขออยู่ที่49 บาทครับ วันนี้มีบอนสีมาแบ่งปันท่านผู้ชมเยอะมากๆครับท่านผู้ชม แดงสยามครับ39ครับ นางวิชุดา30 บาทนะครับโอ้โหสวยมากท่านผู้ชม ถือว่าเป็น คืนทุนให้ลูกค้าเนาะนี่ครับ เอาแบงค์จะส่งแบบตะกร้าไปรษณีย์นะท่านผู้ชมสวยมากๆครับมีเก็บเงินปลายทางด้วยใครซื้อครบ500จะส่งฟรีนะ ปลาบู่ทองครับ ต้นนี้เอาไป20 บาทนะครับ ราคาเบาๆนะครับวันนี้ ศิลาเพชรนะครับ39ต้นนี้สวยมากๆท่านผู้ชม49 บาทครับน้องชื่อว่าบางพีเนาะ รวยล้นฟ้าครับเอาไป39พอเอาไปเลี้ยงแดดตะกัดสีสวยนะครับ ชึบ ขออนุญาตนะครับมาที่ถาดต่อมาโอ้โหสวยมากท่านผู้ชม พญาหงส์นะครับต้นนี้ใบใหม่สวยมากๆครับ นี่ครับพญาหงส์นะครับ เอาไป69 บาทครับเป็นบอนเก่าโบราณนะครับ ต้นต่อมาธาตุบางแก้ว89 บาทต้นนี้กระถาง5นะครับไปกระถาง6เลย ต้นนี้ขุนแผนนะครับเอาไป59 บาทครับโอ้โหสวยมากราคาเบามากเลยวันนี้นะครับ ดาราแผงต้นนี้ขออยู่ที่59 บาทครับเดี๋ยวเปิดไฟก่อนชุบนี่ครับเอาไป59 บาทนะท่านผู้ชม เริ่มมืดแล้วนะครับ พรายจันเดี่ยวๆเลยพรายจันเดี่ยวๆเลย49 บาทครับ เมืองอุดรครับ กับ พระโมคคัลลานะเนาะเอาไป59 บาทครับ มาที่ถาดสุดท้ายนะท่านผู้ชมนะครับถาดสุดท้ายเนี่ยจะเป็นกระถาง5แล้วก็กระถาง6นะต้นนี้นะครับกระถาง6ท่านผู้ชมมหาเศรษฐีต้นนี้ขอ100 บาทนะครับ มีต้นเดียวเนาะไอ้มี2ต้นนะครับ นี่ต้นนี้100นะครับโอ้โหสวยมากท่านผู้ชม ให้สิทธิ์คนที่โทรมาก่อนนะครับฟอร์มพุ่มเลย กระไดทองนะครับไก่ทอง79 บาทครับ พริกกับเกลือนะครับ79 บาทกระถาง6ครับ สุขีพจัดทับครับเป็นบอนโบราณนะครับขออยู่ที่79 บาท ต้นนี้โอ้ต้นนี้ยังไม่ให้ไปดีกว่าเนาะถ้าใครอยากรับนะครับขอคนที่รับได้นะครับโนพเก้าเอาไป49 บาทครับ โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้น้องแบงค์ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ